โอเคมาน้องๆข้อ6ครับเรื่องของความเชื่อ อันนี้น่าจะเป็นซีรีส์คลิปซีรีส์ของช็อตดีนะโอเค อ่ะหมอตัดสินยังไงครับเขาบอกว่าเพชรและพลอยเป็นเพื่อนกันนะครับเพชรเนี่ยชอบสั่งซื้อกล่องสุ่มไหนน้องๆคนไหนชอบซื้อกล่องสุ่มบ้าง ส่วนพลอยชอบเล่นลอตเตอรี่นะครับโอเคอันนี้คือพลอยนะครับ ประมาณนั้นวันหนึ่งทั้งคู่ไปดูดวงครับหมอดูทักว่าช่วงนี้เพชรจะมีโชคใหญ่เพชรก็คือกล่องสุ่มใช่ไหม อันนี้เพชรคือกล่องสุ่มนะครับ อ๋อส่วนพลอยช่วงขาลงยังไม่ควรเสี่ยงโชคให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนครับแล้วระหว่างเดินทางกลับครับเพชรตั้งใจจะซื้อกล่องสุ่มชุดใหญ่ 50,000 บาทก็คือเขาได้ดวงไง ใช่เพราะเชื่อว่าตนเองดวงดีสุดๆครับจะต้องได้ของดีแน่ส่วนพลอยรู้สึกเซ็งครับแต่อดใจที่ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ เลยให้เพชรเนี่ยช่วยเลือกลอตเตอรี่ให้2ใบ เมื่อเวลาผ่านไปครับพลอยถูกรางวัลที่1ได้6ล้านอีกใบไม่ถูกนะก็คือถูกใบเดียวเพชรเลือกให้2ใบพลอยเลือกถูกใบเดียวส่วนเพชรเนี่ยได้กล่องสุ่มไม่ดีเลยครับใช่เพชรก็เลยมาขอเงินแบ่งจากพลอยเอาโดยอ้างว่าพลอยเนี่ยที่พลอยถูกเพราะว่าตนเองเนี่ยใช้โชคไปแล้วตนเองก็เลยได้กล่องสุ่มไม่ดี ใช่พอใช้โชคไปแล้วครับถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับโอเคนะประเด็นในเรื่องของอันนี้ เป็นเรื่องของเพื่อนใช่ไหมอ่ะข้อที่1ครับเงินรางวัล6ล้านเป็นของพลอยครับจะแบ่งให้ไม่แบ่งให้เพชรก็ได้ครับ อันนี้คือเขาเอา fact มาพูดคุยกันเลยนะ fact คือความจริงนะครับข้อ2ครับบอยแบ่งเงินให้แพทไป 50,000 ครับชดเชยค่าเสียค่าปัญหาของสุ่มก็น่าจะจบด้วยดี ข้อ3ครับหมอดูคือต้นเหตุต้นเรื่องที่แท้จริงทำให้เพื่อนมาทะเลาะกันสังงั้นเว้ย คนยังงมงายในเรื่องระบบโชคหมอดูครับเพราะระบบการศึกษาไม่สอนให้คนตื่นทำ ผลประโยชน์ลงตัวเป็นมิตรผลประโยชน์ขัดแย้งเป็นศัตรูน้องๆเอาอันไหนดีครับ ตัดก่อนพวกผลประโยชน์เอาออกห้าพี่เอาออกก่อนเลยนะครับยังงมงายอันนี้เหมือนเป็นการใส่ร้ายนะครับ เป็นการใส่ร้ายประมาณนั้นเพราะนั้นจริงๆเราไม่ควรว่าคนอื่นนะทั้งที่จริงๆมันก็น่านะประมาณนั้นใช่ไหมครับประมาณนั้นแต่เราก็ว่าไม่ได้นะครับบางคนเขาอยากเล่นจริงๆใช่เพราะว่าจริงๆเวลาชีวิตในเรื่องของการทำงานน้องๆส่งมาปกติคนที่ทำงานกันครับที่เขาซื้อลอตเตอรี่อ่ะพี่ก็เคยคุยเยอะนะเพราะว่าเพื่อนพี่มันก็ซื้อไว้ จริงๆแล้วมันเป็นการแก้เครียดอย่างหนึ่งน้องๆใช่เพราะว่าถ้าได้ก็คือมันจะพลิกชีวิตเลยประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้โอเคแต่เราก็เรียนความน่าจะเป็นมาแล้วนะโอกาสถูกมันยากมากน้องๆอ่ะใส่4กับ5ไม่ใช่ละหมอดูคือต้นแรกอันนี้คือเหมือนกับเป็นการใส่ร้ายหมอดู ใช่ความจริงมันเกี่ยวกับตัวเราเดี๋ยวซื้อเองเนี่ยครับประมาณนั้นก็จะเหลือ1กับ2นะ อ่ะเนี่ยแหละ1กับ2แล้วน้องก็เถียงกันว่าเราจะแบ่งหรือไม่แบ่งนะครับในชีวิตจริงพี่ว่าน้องน่าจะตัดปัญหาก็คือตอบ2ใช่ไหมก็คือแบ่งไปเลยจะได้จบๆไปก็คือเถียงใช่ไหม50,000ใช่ไหมใส่ไป50,000นะครับแต่ว่าตามหลักจริงๆแล้วถ้าเป็นแฟกต์ในเรื่องของข้อนี้นะครับ ของหมอเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะชอบอ้างอิงตามหลักการที่มันสามารถพิสูจน์อะไรได้นะเป็นลายลักษณ์อักษรครับลายลักษณ์อักษรก็คือพลอยเนี่ยเป็นคนถูกน้องนั่นหมายความว่าพลอยจะแบ่งหรือไม่แบ่งให้เพชรก็ได้นะครับประเด็นสำคัญมาอยู่ตรงนี้ครับจะแบ่งหรือไม่แบ่งก็ได้นะครับ ถูกไหมเพราะว่าเราให้เขาช่วยเลือกแต่ว่าเราอ่ะเป็นคนจ่ายเงินน้องๆ ใช่มันเหมือนกับว่าเอาง่ายๆคือสมมุติว่าเรามีของใช่ไหม มีสินค้า A กับสินค้า B เงี้ยใช่คือเราไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรเราจะเลือก A หรือ B ดีสมมุติว่ามีเพื่อน2คนเป็นเพื่อนกอไก่กับเพื่อนขอไข่แล้วกันนะครับกอไก่เนี่ยลังเลว่าจะเอา A หรือ B ดีส่วนขอไข่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยแนะนำเอา B กอไก่ก็เลยซื้อ B แต่ว่าเงินที่จ่ายเป็นของกอไก่นะครับแสดงว่า B เนี่ยจะเป็นของอะไรเป็นของขอไข่ปะไม่ก็เป็นของกอไก่นะเพราะก็เป็นคนจ่ายเงินใช่ไหมข้อนี้เขาบอกใช่ไหมว่าพลอยเนี่ยก็คือเป็นคนซื้อแสดงว่าพลอยเป็นคนจ่ายเงินนะครับแสดงว่าลอตเตอรี่ตรงนี้เป็นของพลอยก็เป็นสิทธิ์ของพลอย นะครับประมาณนั้นตอบข้อ1นะครับส่วนข้อ2เนี่ยชีวิตจริงอาจจะได้นะเพื่อตัดปัญหา นะครับเอาละมาข้อ12กัน ข้อ12น้องๆมาต่อกันนะครับเขาบอกว่าถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรกับนักเรียนที่อยากสอบติดหมอเภสัชแล้วใช้วิธีบนบาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยการถวายไข่ต้มหรือการวิ่งรอบสนามสำเร็จนะครับโอเคนะเขาถามว่าเรามีความคิดเห็นอย่างไรนะข้อที่1ครับคิดตามหลักความจริงคนบนหลักหมื่นรับแค่หลักพันเพราะว่าหมอตำแหน่งมันแค่หลักพันใช่ไหมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไม่ได้ทุกคนหรอกประมาณนั้นข้อ2ครับมันเป็นแผนการตลาดที่แยบยลครับเพื่อว่าสินค้าที่แก้บนเนี่ยจะได้ขายเรื่อยๆและดูเหมือนกับ ไปอีกประเด็นนึงนะ ข้อ3น่าพิสูจน์หาความจริงไปเลยแบ่งเป็นกลุ่มอ่านกลุ่มอ่านด้วยบนด้วยแล้วก็กลุ่มบนอย่างเดียวแล้วก็ทำสถิติไว้เลยครับว่าแบบไหนสอบติดมากสุด น่าสนใจนะเป็นหมอชอบการพิสูจน์ใช่ไหมครับ อ่ะข้อ4ครับสิ่งที่ทำให้ติดคือเงินที่พ่อแม่ลงทุนให้เรียนพิเศษต่างหากไม่ได้เกี่ยวกับการบนเลยแม้แต่น้อยนะครับข้อ5ครับทำเป็นเพื่อขวัญกำลังใจครับไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนโอ้อันนี้ยากอยู่นะน้องๆมาเรามาแกะทีประเด็นนะครับอย่างแรกก่อนเลยครับคิดตามหลักความจริงครับคนบนหลักหมื่นรับแค่หลักพันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไม่ได้ทุกคนนะครับถ้าเราตอบข้อ1แสดงว่าเราก็จะเชื่อใช่ไหม เฮ้ยเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะ แสดงว่าถ้าเราตอบข้อ1ก็คือเหมือนกับว่าเราก็จะเชื่อไปนิดนึงถูกไหม เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสามารถช่วยได้ถ้าคน ไม่บนกันเยอะใช่ไหมแต่ว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ถูกไหมครับน้องใช่มันพิสูจน์ไม่ได้ เพราะนั้นไอ้ตัวนี้ก็คือยังไม่ชัดเจนนะข้อหนึ่งก็เลยแบบเอาออกก่อนนะ ยังไม่ใช้พิสูจน์ไม่ได้นั่นเองนะครับประมาณนั้นข้อ2ครับมันเป็นแผนการตลาดที่แยบยล เพื่อขายสินค้าแก้บนอันนี้อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับซึ่ง ไม่รู้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราไปตีตาว่ามันเป็นเรื่องจริงไปแล้วอันนี้เหมือนกับเป็นการที่เราแบบตีตนไปก่อนใครนะครับเรายังไม่มีข้อมูลยืนยันแต่ว่าเราตัดสินไปแล้วนะข้อ2ก็เลยพี่เอาออกนะครับเหมือนกับเป็นการที่เราตัดสินไปแล้วอะ ใช่จริงหรือเปล่าไม่รู้ไม่มีข้อมูลนะครับเพราะนั้นปกติหมอจะไม่ด่วนสรุปนะข้อ3เนี่ยเหมือนกับ ถูกใจอยู่นะ น่าพิสูจน์หาความจริงไปเลยนะครับใช่กลุ่มอ่านเอ้ยแต่จริงๆมันควรจะทำแบบข้อ3นะควรจะพิสูจน์นะครับ ใช่แต่ข้อ3เนี่ยมันมองได้อีกประเด็นหนึ่งนะก็คือเฮ้ยประชดหรือเปล่า ประชดหรือเปล่านะครับวิธีการจะดูว่ามันประชดหรือไม่ประชดเนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูว่าเนื้องานว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันทำได้จริงไหมนะครับประมาณนั้นโอเคเรามาดูข้อ4กันก่อนข้อ4เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้ติดคือเงินที่พ่อแม่ลงทุนให้เรียนพิเศษนะครับไม่เกี่ยวกับการบ่นแม้แต่น้อยโอเคอันนี้คือพิสูจน์เลยว่าฉันไม่เชื่อเรื่องบน ไม่เชื่อเรื่องบนโอเคอันนี้ถูกครับแต่ไอ้ที่มันเป็นประเด็นคือมันเป็นประเด็นในข้างหน้าเนี่ยครับ เชื่อในเรื่องของอำนาจตังค์ล่ะเงินที่พ่อแม่ให้เรียนพิเศษจ่ายติดเพราะเงิน ใช่เหรอ จริงๆน้องต้องอ่านด้วยหรือเปล่าต้องอ่านด้วยพยายามด้วยใช่ไหมครับต้องอ่านแล้วต้องพยายามไม่ใช่แค่แบบ มีเงินแล้วทำให้ติดนะครับไอ้ตัวนี้ก็เลยดูแบบว่ามีช่องโหว่นะประมาณนั้นใช่ก็คือเงินที่พ่อแม่ให้เรียนอ่ะโอเคอาจจะมีผลแต่ว่าตัวเราต้องพยายามเองด้วยครับไม่ใช่แบบมีเงินอย่างเดียวแล้วก็ติดเลยนะครับข้อ4พี่เลยเอาออกนะ ทำเพื่อเป็นขวัญกำลังใจไม่ทำให้ใครเดือดร้อนข้อนี้ก็เหมือนจะ ยังไงเนี่ยขวัญกำลังใจถ้าเป็นเพื่อขวัญกำลังใจคือเรารู้ตัวว่าโอเคเขาอาจจะทำเป็นเพื่อขวัญกำลังใจนะแล้วเขาก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็อาจจะจริงนะครับไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ใช่แล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าฉันก็ไม่ได้เชื่อใช่ป่ะ แต่เขาอยากจะทำอะไรก็ทำใช่ไหมครับ ทำอะไรก็ทำไปแต่ว่าฉันก็ไม่ได้เชื่อมองในแง่ดีเขาอาจจะอยากได้ขวัญกำลังใจเพราะว่าคนนี้ก็คือคนอื่นใช่ไหมนักเรียนที่อยากสอบติดแล้วไปบนใช่ไหมครับใช่เรามองกับนักเรียนเหล่านี้ยังไงก็อาจจะเป็นความเชื่อของเขานะอาจจะเป็นเพื่อขวัญกำลังใจนะครับใช่ก็คือแต่ว่าเราไม่ได้เชื่อนะเราอาจจะเขาอาจจะทำไปเพื่อ เป็นกำลังใจที่ดีนะครับประมาณนั้นข้อ5ก็เหมือนจะได้นะครับเอาละมันก็จะเหลือ3กับ5แล้วน้องๆประเด็นละ น้องเจ้าข้อไหนดีครับ โอเค ข้อ3เนี่ยเหมือนจะดีน้องๆพิสูจน์ประชดหรือเปล่านะครับเราลองมาดูว่าหาพิสูจน์ความจริงก็คือกลุ่มอ่าน ดูว่ามันทำได้จริงไหมนะครับ กลุ่มอ่านด้วยบนด้วยแล้วก็กลุ่มบนอย่างเดียวนะครับชีวิตจริงไงพี่บอกเลยว่ามันทำได้ยากมากครับเพราะว่ามันมีปัจจัยเยอะมากนะครับมันไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าอ่านอย่างเดียวอ่านด้วยบนด้วยแล้วก็บนอย่างเดียวติด หรือเปล่าหรือยังไงนะครับเขาเอาง่ายๆคือแค่กลุ่มอ่านอย่างเดียวมันยังไม่เหมือนกันเลยครับน้องๆอ่านอย่างเดียวก็ต้องแบ่งละ อ่านวันละกี่ชั่วโมงเรียนพิเศษไหมมีคนติวไหมถึงไม่เรียนพิเศษอะไรโหมันยากมากมันมีหลายปัจจัยครับเพราะฉะนั้นอันที่3พิสูจน์น่าจะทำไม่ได้เพราะนั้นพี่มองว่าข้อ3เนี่ยมันแลดูเหมือนกับเป็นกึ่งๆประชดนะเพราะว่ามันทำจริง อาจจะไม่ได้นะเหมือนจะดูดีนะประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นกลับมาที่ข้อ5ครับคำถามคือข้อ5เนี่ยเพื่อถ้าเราตอบอย่างนี้เนี่ยเราถือว่าเราเชื่อในเรื่องของสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้หรือเปล่าคำตอบคืออาจจะไม่ใช่นะครับแนวนี้มันจะมีเหมือนกันนะน้องๆ ใช่แนวนี้มันจะมีเหมือนกันนะครับก็คืออย่างเช่นผู้ป่วยมีความเชื่ออย่างบางอย่างครับผู้ป่วยเนี่ยมีความเชื่อเช่นถ่ายเลือดไม่ได้เกี่ยวเรื่องของพวกศาสนาของเขานะครับประมาณนั้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้หมอไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบบเบลมนะเฮ้ยผู้ป่วยคุณงมงายว่ะคุณแบบ คุณจะมาทางนี้ไม่ได้มันพิสูจน์ไม่ได้นะที่คุณเชื่ออันนี้ไม่ได้นะหมอไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นนะครับหมอทำได้แค่ว่าโอเคครับเข้าใจในสิ่งที่เขาเชื่อนะแต่หมออย่าไปแบบไปยังไงอะ ไปลบล้างความเชื่อของเขาใช่คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบบไป ลบหมิ่นหรือดูหมิ่นหรือว่าลบหลู่ความเชื่อของเขานะครับโอเคสิ่งที่เราทำก็คือเราต้องปรับ วิธีที่แบบว่าให้ตรงกับความเชื่อของเขานะแต่ว่าส่วนตัวเรา ตัวเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของหลักสายวิทยาศาสตร์นะ โอเคนะประมาณนั้นเพราะนั้นข้อ5เนี่ยอาจจะดีที่สุดนะครับก็เขาถามว่าเราเห็นยังไงกับนักเรียนที่ไปบนใช่ไหมเราก็จะไม่ได้รบกวนความเชื่อของนักเรียนพวกนั้นเขาอาจจะเชื่อก็ได้แต่ว่าส่วนตัวเราเราจะเชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับเราก็คิดว่าเขาอาจจะทำไปเพื่อขวัญกำลังใจของเขาเองก็ได้นะครับประมาณนั้นครับแล้วก็อาจจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนข้อ5น่าจะดีนะใช่ส่วนข้อ3แลดูเหมือนกับประชด นะครับโอเคนะข้อ3เนี่ยถ้ามันทำได้จริงเนี่ยพี่ก็จะเปลี่ยนจากข้อ5ไปเป็นข้อ3นะถ้ามันทำข้อ3ได้จริงนะคือเน้นในทางวิทยาศาสตร์นะครับประมาณนั้นเพราะนั้นในข้อนี้เนี่ยข้อ3อ่ะมันแลดูเหมือนกับเป็นไปไม่ได้จริงนะครับก็คือทำยากอ่ะประมาณนั้นข้อ5เลยดูมีน้ำหนักกว่านั่นเองนะครับ เอาละประมาณนี้นะครับโอเคน้องๆคนไหนที่ สนใจคอร์สติวฟรีของพี่ก็ไปตามดูให้ครบนะครับแล้วใครอยากลงคอร์สเรียนพิเศษสำหรับน้องรุ่นต่อๆไปก็สามารถทักมาลงได้นะครับประมาณนั้นได้ไอเดียแล้วก็ ฝึกให้น้องได้ประยุกต์ด้วยแหละประมาณนั้นวันนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไป